ไปดูเรื่องต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมถึงแม้ว่ายังค่อนไปทางไม่กลางเดือนดีแต่มันก็ใกล้แล้วแหละช่วงวันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาดิฉันก็เลยจะพาไปกราบไหว้เสริมสิริมงคลที่ไหนอย่างไรตามไปค่ะ
อืม มันใกล้ อืม
รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
โอ้ยรูปขนาดนี้ท่าทางจะรวยนะจ๊ะคุณพี่
จ้ะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดท่าไม้อยู่เลขที่หกสิบหกบ้านท่าไม้หมู่ที่สองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เป็นที่ตั้งของต้นตะเคียนสองพี่น้องที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยถึงห้าร้อย ป
โอ้โฮ
ี เก่าแก่มากเลยค่ะคุณเขาไม่ได้มาทาถูแค่ท่อนตะเคียนกับเรือแล้วนะ
ยังไง
ถูไปยันไม้พายเลยอ่ะคุณเห็นไหมตะเกียเออนะก็อย่างที่บอกแหละถึงแม้ว่ายังไม่ถึงวันใกล้เสี่ยงโชคมากเท่าไหร่แต่สาธุชนที่เขามีความเชื่อเขาก็ทยอยเดินทางกันมาไม่ไม่ขาดสายเหมือนกันนะเพราะว่าที่วัดแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของตะเคียนและวัดแห่งนี้ก็โด่งดังเองด้วยนะอย่างพี่ผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเชื่อและก็ความศรัทธาในเรื่องนี้คุณพี่ก็เลยเล่าให้ทีมงานของเราฟังบอกว่า
อ๋อเหรอ อืม ครับ อืม
พี่เนี่ยเคยเดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนนะแล้วก็ถ่ายภาพติดรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเอาให้คนอื่นดูแต่ไม่มีใครเคยเห็นเลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยคงจะเป็นรูปของเจ้าแม่ตะเคียนเขาบอกรูปที่เขาไปให้ดูคนอื่นมองไม่เห็นผู้หญิงอ่ะคุณคิดดูดิงานนี้เขาก็เลยกลับมากลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อขอพรกับแม่ตะเคียนว่า
อืม ครับ เออ เออ
ให้แม่ตะเคียนเนี่ยช่วยบันดาลโชคลาภมาให้พร้อมทั้งไม่ไม่ว่างที่มือเลยเนี่ยทำอะไร
นี่ ๆ ๆ โอ้โฮ เขย่าสิ
เสี่ยงสิเขย่าสิเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงทายกันไปก็เตรียมจะนำเลขเซียมซีเนี่ยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณผู้ชม
อืม
ก็ย้ำกันดังๆอีกครั้งว่า
ว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช่ว่าทุกคนที่ไปแล้วเขาจะได้โชคได้ลาภเหมือนกันหมดเนาะไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีเหมือนกันหมดก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
อืม ครับ Okay. อืม